เข้าใจ อย่าลืมเขียนหมายเลขตัวเองลงไปด้วยนะ
ไม่ใช่
ของเราคือสีอะไร
แต่ใครชอบเขียนก็เขียนไปได้เลยนะคะบันทึกก็เขียนก็ได้ นะคะหรือใครจะใช้เครื่องหมายถูกเครื่องหมายผิดอันนี้ง่ายสุด
เขียนหมายเลขสี่หกอย่างเงี้ย แล้วหนูก็ใช้แบบว่าใช่ไหม
แสดงว่าถ้ามัน
ก็หยดหยดหยดใช่แล้วก็ไปทดสอบกับสารเหล่านี้ แล้วดูว่า
อ่ะไปตอนสามตอนสี่ต่อเลยค่ะ เอาสารมาก่อน
นี่ไงเราก็ใช้ช้อนคนก็ได้ ใช้ช้อนคนแล้วก็ฉากเอาไปล้างแล้วก็
แล้วค่อยกลับมาที่โต๊ะแล้วก็มาใส่แคตไอออนของเราใส่แอนไอออนของเรา
เขียนสี่ห้า
ใช่ ตรงนี้ค่ะตรงนี้
นี่ใส่ลบเนี่ยเนี่ยอันนี้หาแรก หาแรกใส่ลบ พอได้มีสี มีใส่ลบอันนี้ใส่ลบ
ไปแล้วดิ แล้วนี่น่ะเอาไว้งี้เหรอ ถ่ายรูปไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่หรอกก็อย่าไปปนกันนะ เสียเวลาด้วย
ทำตอนที่เรา
น้ำตาลปริมาณนี่ไงอันนี้ใช่ไหม เขียนเลยใช่ไหมเขาให้เขียน ค่ะ อันนี้เขียนใช่ไหมเขียนเป็นปัญหาใช่ไหมคุณหลัง
พี่อยู่ไหนอะพี่สตาฟ
อ่ะดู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 ใช่ไหมมีห้าตัวแสดงว่าทดสอบห้าตัว ตัวแสดงว่าทดสอบ อย่าเอา dropper แปะกันนะคะ
ไม่เขียนว่าขาวขุ่นไป ไม่เขียนแล้วก็เขียนได้แล้วเขียน
หัวหน้าชื่อแลบอะไรนะ
คะ
การทดลองเรื่องอะไร
เรื่องอะไรวะ เรื่องอะไรนะวันทะใช่ไหมจำเรื่องไม่ได้ค่ะ
จำเรื่องไม่ได้ นี่ดูอะไรกัน ตะกอน
ใช่ค่ะ
สารเคมีแต่ละตัวเนาะ
เอาให้ครบเอาให้ครบหรือเราจะเอา
ชนกัน
เอาให้ครบกันก่อนถ้าเป็นตัวแคตไอออนเอาห้าตัวหยดให้ครบแอนไอออนก็หยดห้าตัวให้ครบแล้วกลับไปที่โต๊ะเอาไว้แล้วไปหยดลงไปลงไปลงไป มันต้องใส่ทุกตัวนะคะมันต้องใส่ทุกตัว
ตัวละหยดเลยนะคะ
ตอนนี้กำลังตามติดชีวิตหัวหน้าอยู่ครับ ดูสารเคมีดูปฏิกิริยานะครับ แกต้นข้าวหยดครบยัง ยังไม่ครบนะครับ
อ่ะลองเทียบดูว่าของเราเหมือนอะไร ว่าอันนี้อันนี้เทียบอะไร ไหนก็คือเทียบไหน ว่ามันเหมือนตัวไหน ส่วนอันนี้หนูจะต้องตียากลงมาแบบนี้ เออเออไหลเข้าหากันเรียบร้อยแล้ว หายลูกไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
ไหลมากันแล้ว
ไหลเข้าหากันแล้ว
ทำใหม่
ถ้ามันหยดใหญ่มากมันจะไหลเข้าหากัน
ฮะอันนี้หยดนะอันนี้หยดนะ
ก็ถูกแล้วผิดเลย
N A
ก็ถูกแล้ว
เป็นไงได้ผลแล้ว บันทึกผลแล้ว ในที่สุดหัวหน้าก็ทำสำเร็จ
แล้วเราต้องเอานี้หยดใช่ไหมสี่ห้า
ต้องหากระบวนการ
ได้ ทำปฏิกิริยากับ นี้ได้ ตอนไหมไม่เห็นทำปฏิกิริยากับตัวนี้ ชัดเจนคือตัวนี้
ใช้ปนกันนะคะ
เห็นไหมใช่เพราะฉะนั้นมันคือ
ปอนค่ะ
ไอออนลบตัวไหน
นี่มันเป็นก้อนๆแล้วเนี่ย
อุ้ยฟอสเฟตค่ะ อ่า พี โอ ฟอสเฟตเขียนถึง พี โอ สามร้อยเชื่อยังไง
บีบ ไม่ยอมเลยพวกนี้กลัวแต่ว่าเราก็จะแตกเนาะ
กลุ่มนี้เงียบเลย การทดลองเรื่องอะไรนะ
เรื่อง อะไรนะ ความว่องไวของปฏิกิริยาค่ะ
ความว่องไวของปฏิกิริยาจริงๆหัวหน้าลืมชื่อ เอาสารทำปฏิกิริยากันแล้วก็ดู ตะกอนนะครับ
อ๋อมันคือ